โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร
เดี๋ยวครับแม่เดี๋ยวหยุดเพลงแป๊บหนึ่งครับแม่ใครเลือกเพลงครับเนี่ยคิดว่าพิธีกรรายการหมอปกรณ์ออนทัวร์ของเรามีอายุแล้วจะขุดเพลงเก่ามาอย่างเดียวเลยหรือไงนะครับเปลี่ยนเพลงเดี๋ยวนี้ครับเป็น แจ้ดนุพลแก้วการก้อยพรพิมลทิพวรรณปิ่นพิบาลดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> แหมโอ้ยไม่ต่างกันเลยครับอ่ะคุณผู้ชมครับก็บรรยากาศสองข้างทางของอำเภอแม่สอดไปอุ้งผางโอ้โหในจังหวัดตากนี่แสนจะงดงามอยากจะยื่นหน้าออกมาจากนอกหน้าต่างรถแล้วก็หอนสักสองยกเฮ้ยไม่ใช่แมวโอ้ยก็อากาศแบบนี้นะครับควรค่าแก่การรับลมหนาวกันบ้างอะไรบ้างนะครับรายการหมอปกรณ์ออนทัวร์วันนี้เราเดินทางมา 5-6 ชั่วโมงเพราะมีนัดกับน้องน้ำครับโอ้น้องน้ำขาวหมวยโอ้โหสวยเอ็กกันเลยทีเดียวเอ๊ะไม่ใช่ครับน้ำคนละน้ำครับน้องน้ำที่ว่านี่ก็คือน้ำตกทีลอซูที่เป็นที่เลื่องชื่อในน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยกันเลยทีเดียวแต่ก่อนจะไปหาน้ำตกแห่งนั้นเรามีกิจกรรมสุดพิเศษที่หมออุปกรณ์ออนทัวร์กับพี่ใหม่จะต้องทำที่อุ้งผางแห่งนี้จะเป็นอะไรนั้นไปเจอกับพี่ท่านทั้งสองได้เลยครับ
วี
โอ้โห เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
แอบตกใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ
ทุกคนสวัสดี
ใช่ ยินดีต้อนรับสู่รายการหมอปกรณ์ออนทัวร์
รายการทัวร์กับคุณหมอนะคะรายการเพื่อสุขภาพทั้งในและนอกโรงพยาบาลรามาธิบดีขอพูดนิดนึงไม่เคยพูดถูกเลย
รายการทัวร์ ใช่ครับ ใช่แล้ว นะ <laughs> วันนี้เรียกว่าทีมงานเรานี้เพียบเลยเพราะว่าวันนี้เราจะไป adventure กัน
ค่ะ
จังหวัดตากมาทั้งทีนะครับ ก็จะต้องมาที่อำเภอแม่สอดแล้วก็มาถึงอุ้มผางแล้ววันนี้นะค่รับ
ใช เพราะฉะนั้นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือการล่องแก่ง
ครับผม เย่
เย้
แต่ว่าแหมมากับรายการของเราทั้งทีนะ
แล้ว
จะมาล่องแก่งแบบว่าเฉยๆนี่ก็จะดูกระไรอยู่
ค่ะ ทำไมอ่ะมีอะไรที่ผาดโผนคะ
เราต้องแข่งขันกันด้วยเพราะว่าจริงๆทริปครั้งนี้ของเรานะครับมุ่งหวังว่าเราจะรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็
โอ้เหรอ ค่ะ
เน้นการเรียนรู้คืนสู่ธรรมชาติด้วย
ถูกต้องเพราะเมื่อสักครู่นี้ได้
ครับผม
คุยกับน้องท้องถิ่นแถวนี้นะคะบอกว่าการล่องแก่งที่นี่เนี่ยสองข้างทางเนี่ยจะมีพืชพันธุ์ไม้นานาพันธุ์อะไรคือให้เราได้ศึกษาธรรมชาติด้วยศึกษาต้นไม้ด้วยถ้าใครที่ชอบที่รักเนี่ยนะจะสนุกมากเลยเพราะจะมีกล้วยไม้ป่า
ครับผม โอ้โห ถูกต้อง ครับ และด้วยใช่ครับ ใช่แล้วเขาบอกว่าจะมีไกด์คอยบอกชื่อให้เราตลอดทางเลย
อ๋อเหรอคะ
ว่าต้นไม้นี้ชื่อนี้อันนี้กินได้อันนี้น่ากลัวต่างๆนานา
โอเคโอเคโอเค
นี่ความจำของเราสองคนเนี่ยก็เริ่มสั้นลง
วันนี้เรามีสองลำนะคะ
<laughs> สองลำครับ
มีสองลำเราก็จะแยกกันค่ะคุณหมอเพราะวันนี้นะจะไม่ไปกับคุณหมอแล้วเพราะเดี๋ยวจะจำอะไรกันไม่ได้เลย
ถูกต้อง ใช่ เราจะแข่งขันกันวันนี้นะ
<laughs>
ความจำเราสองคนเริ่มแย่เราก็ต้องมีลูกทีมมา
แล้วก็ ต้องหาเด็กๆไง
ใช่แล้วเพียบพร้อมทั้งกำลังความจำ
อ่าฮะ
ไหวพริบ
จ้ะ
ความงาม
โอ้
มาเลือกกันเลยเย้ด้านหลังเราท่านนี้
ที่ตบๆเนี่ยอย่างกับมีกันแน่
คือทุกคนมั่นใจว่างาม
แหม
<laughs> มาเลือกกันเลยเลือกกันเลย
สองลำคุณหมอหนึ่งลำคุณใหม่เอ้ยใหม่หนึ่งลำ
อ่ะ ไม่เลือกกันทีละคนเลือกไปก่อน
ใหม่ โอเคโอเคเราต้องมีลูกลำกี่เอ้ยลูกเรือกี่คน
ก็ 4-5 คน
4 ถึง 5 คนคนแรก อุ้ยตายแล้ว ทำหน้าตาหน้าให้เลือกมากเลย
คนนี้เลย
เอามามามา
โอ้
เอามามา
ยภาระชัดๆ
นางอยากไปนางอยากไป
เล่นได้แข็งแรงไปงั้นหมอเอาเลยคนนี้บึกบึนแน่นอนพี่จิตรแล้วกัน
เอาผู้ชายมาบอยเอ๊
อันนี้นะกองทัพเดินด้วยท้องแต่เราเนี่ยเดินหน้าด้วยความสวยงามนะ
เข้ามา
เราน้องโฟนแล้วกัน
เอาไอ้เด็กนี่ไปจดรายชื่อพันไม้เอาปากกาไป สองคนถูกลอยแพ
เอาน้องผู้หญิงแล้วกันน้องหญิงมานี่หนึ่งไปเย้ โชว์ตัวนิดนึง
และเนี่ยอันนี้แย่งกันน่ะ
อันนี้เหรอ
เอาแล้ว
อันนี้ฝ่ายเสบียง
เอาแล้วแย่งกันแล้วดึง
ให้คุณใหม่ไปเลยดีกว่า
คุณผู้ชมครับป่าจะแตกไหมครับเนี่ยแค่พิธีกร2คนทำรายการทีคนในพื้นที่ก็แทบจะหงอยครับนี่บวกทีมงานเข้าไปอีกโอ้ยสงสารแม่น้ำสงสารต้นไม้สงสารธรรมชาติเรียกได้ว่าแก๊งนี้เป็นตัวก่อกวนระบบนิเวศวิทยากันเลยทีเดียวครับดูสภาพรูปทีมพี่ใหม่ <laughs> โอ้โหท่าทางอาการน่าเป็นห่วงสุดนะครับมีแต่เด็กและคนชราภาพเฮ้อที่สำคัญตอนล่องแก่งเจอโขดหินเจอระดับน้ำแรงไม่พอต้องมีการแข่งจำชื่อต้นไม้กันด้วยโอ้ยตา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 ยต้องมีสติอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับ
พร้อมยังครับพร้อมแล้วสู้ไม่สู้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 ไม่สู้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 ไม่สู้สู้สู้ทีมนั้นเงียบจังอะ
เดี๋ยว
ตกตะลึงอยู่เหรอ กับความอะไรนะความพร้อมของทางนี้
ของเรานะคะเดี๋ยวมีเชียร์ลีดเดอร์นำนะคะทุกคนขอมือพิ้วๆนะคะ
โอ้ ย
ขอ wave ด้วยค่ะ wave
เวฟมาเต็มน้ำเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะจำได้มากกว่ากันมาดู
ของเราเสียงเวลาที่เราได้เสียงเราจะใช้คำว่า ซ้อมไปแล้ว
เอ๊ะมันเป็นคำด่าหรือเปล่าอีห่าเนี่ย
ฮ่าไว้ไม่ได้ห่อ ฮ่า
งั้นทีมเราชื่อทีมทีรอซูสู้สู้นะถ้าเราพูดว่าทีรอซูก็พูดว่าสู้สู้นะครับทีรอซู ทีรอซู ทีรอซู
อีห่าของเราเลยแหละ
เอายังเอายัง
นี่ เราออกมาจากลำนี้นะ หักเรา
บ๊ายบาย
ติดกันอยู่นี่แหละ
เอาล่ะครับนี่แค่เริ่มต้นของการเดินทางขอให้คุณพระคุณเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองต้นไม้แม่น้ำและสัตว์ป่าณที่แห่งนี้ด้วยเถินสาธุ
คุณผู้ชมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศที่ตอนนี้นะครับที่เรานั่งมาผ่านเนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะฮะจะเห็นว่ามีชะง่อนหินนะครับแล้วก็มีต้นไม้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลย เปรียบเทียบกับทางโอ้อันนี้น่าจะเป็นไม้ที่กลายเป็นหินนะคุณผู้ชม เรียกว่าร่มรื่นมากๆเลยนะครับแล้วก็คนที่มาเนี่ยคงจะคิดว่าจะร้อนนะจริงไม่ร้อนมากเพราะว่าระหว่างทางที่ไปเนี่ย มีต้นไม้เนี่ยโอบปกคลุมมาตลอดทางเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องของต้นไม้ต่างๆแล้วก็สิ่งธรรมชาติที่อยู่รอบข้างนี้ด้วยกันนะครับตอนนี้ ไปลุยก่อนเดี๋ยวตามหวยไม่ทัน เอาเร็วช่วยเอามือพายสิอย่าเอาเท้าลาน้ำเร็ว มะกุมมะกุมมะกุมใบเป็นอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ โอ้ถ้ำผาโหวคุณผู้ชม ตรงนี้บอกว่าเคย มีถ้วยชามโบราณอยู่ใช่ไหมฮะ น่าจะเคยมีคนอาศัยอยู่สมัยก่อนโอ้มหัศจรรย์มาก และน้ำตกที่ไหลผ่านโกรกผาแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีที่อื่นนะ
พี่ครับต้นนั้นต้นอะไรฮะ
ไหน
เนี่ยต้นที่ งิ้งออกมาเนี่ยฮะ เนี่ย
มะเดื่อ
มะเดื่อ
จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะมะเดื่อ มันต้องมีเม็ดสิมะเดื่อ
ไอ้ต้นสีทองชื่ออะไรนะอึ๋มใช่ไหมอึ๋มหรือมะตาด ต้นไม้ที่มีมากที่สุดคือต้นไผ่
นี่แม่น้ำอะไรคะ ต้นน้ำแม่กลอง อ๋อไปออกเขื่อนศรีนครินทร์ เอ๊ะคราวที่แล้วเราไปอะไรอันหนึ่งก็แม่น้ำแม่กลองฮะ
ที่เราไปเมืองกาญไง
เมืองกาญ อ๋อเนี่ยออกศรีนครินทร์ โหไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมแม่น้ำสายเนี่ย เป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลอง เขาสำรวจแล้วไม่น่าทำไมแม่น้ำแม่กลองนะสวยใสน้ำเยอะตลอดทั้งปีนี่ไงแหล่งที่มาอยู่ที่ทีลอซูนี่เองนะคะที่ตากนี่เอง อุ้งผาง วิวสวย วันนี้อากาศดีแดดแรงแต่น้ำเย็นเจี๊ยบขอบอกน้ำเย็นเจี๊ยบ
แม่น้ำที่เราล่องกันอยู่นี้นะครับคือแม่น้ำแม่กลองครับ งงกันเลยใช่ไหมครับเพราะถ้าพูดถึงแม่กลองแล้วเราก็จะนึกถึงสมุทรสาครสมุทรสงครามนี่แหละครับโอ้ยและนี่แหละที่เราเห็นอยู่นี้คือต้นน้ำแม่น้ำแม่กลองที่อยู่จังหวัดตากนี่แหละครับ
พี่คะแล้วเมื่อไหร่ตรงไหนมีต้นไม้แปลกๆน่าสนใจพี่บอกด้วยนะคะ ต้นไม้สีทอง มะตาด จดเลยจดเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอไปอีก3โค้งก็ลืมแล้ว มาเดือ โกยังไม่ทันจะสอน
เราผลักเขาลงเรือกันดีกว่า
มาเดืออะไรล่ะมาดู แหมแล้วมัน
ได้มะเดื่อกับมัสตาร์ด
น้อง ดูนี่จดจดจด
อันนี้ต้นไทรป่ะครับต้นไทรป่ะ ต้นไทร ก็แต่ดูธรรมชาติมันก็เพลินนะ
ตลอดเส้นทางแม่น้ำสายนี้นะครับเราจะพบกับป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากครับอยู่ในเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าอุ้มผางซึ่งเป็นป่าผสมครับเราใช้เวลา3ชั่วโมงในการล่องแก่งนี้ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ3ชั่วโมงจริงๆครับล่องแก่งกันไปจนบั้นท้ายระบมกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหรับรองว่าเพลินกันแน่นอนครับ
เอาเสียงเอาเสียง
พายช้าอย่างนี้จอดรออยู่ที่บ้านก็ได้
เอ๊ะแล้วแถวนี้มีสัตว์ป่าอะไรที่แบบน่ากลัวไหมฮะ เสือ โอ้แต่ว่าถ้าเราล่องแก่งนี้ไม่เป็นไร ไม่เจอนะฮะ ไม่โดน อ๋อแหม นะ อืม ครับผมก็เรียกว่าเลี้ยงอย่างธรรมชาติว่างั้นเถอะ ครับผมเสือมาโดล่าคืออะไรฮะ มา เสือมาโดล่าคือแปลว่าเสือมาที่ไหนจะโดนล่าหมดนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นมุก <laughs> แก๊กนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะมาล่องแก่งแบบนี้นะฮะการเตรียมตัวก็มีความสำคัญตรงที่ว่าคงจะต้องระวังตัวเรื่องของ หนึ่งก็คือต้องว่ายน้ำเป็นเนาะควรจะว่ายน้ำเป็นแต่ว่าลงมาว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำไม่เป็นนะครับก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนในการสวมใส่ชูชีพตลอดเวลานะครับอันดับที่2ก็คือ ป้องกันตัวเองจากแสงแดดด้วยเพราะว่าแดดที่ลงมานะครับแรงมากเลยอาจต้องทาครีมป้องกันแดดนะครับเคล็ดลับที่เคยบอกแล้วหลายๆครั้งก็คือการทาครีมป้องกันแดดให้ได้ผลควรจะทาหนาๆนะครับแล้วก็ทาก่อนจะลงน้ำหรือลงแดดนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับจึงจะได้ผลดีที่สุดนะครับขณะเดียวกันก่อนจะมาล่องแก่งแบบนี้นะครับไม่ควรรับประทานอาหารมื้อหนักๆนะครับและคนที่มีอาการเรื่องของ เรียกว่าโรคหัวใจเหนื่อยง่ายหรือว่ามีโรคที่ ฉุกเฉินได้โรคลมชักเป็นต้นเนี่ยไม่ควรจะเล่นกีฬาแบบนี้เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นเนี่ยก็อาจจะช่วยเหลือกันไม่ทันยกตัวอย่างเช่นการล่องแก่งครั้งนี้นะครับใช้เวลายาวนานถึงเกือบ3ชั่วโมงเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนอยากจะมาเที่ยวล่องแก่งน้ำตกทีลอซูแบบนี้นะครับ ทีลอซูสู้ไม่สู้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 ไม่สู้สู้สู้
ป่านี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เนื่องจากมีคนในพื้นที่นะครับช่วยกันดูแล และมีกติกาในการอยู่ร่วมกัน นักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่ก็ให้ความเคารพกับธรรมชาติทำให้ระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ทุกส่วน พูดกันไปพูดกันมาหลายคนงงกับคำว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศก็คือหน่วยความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งใดแหล่งหนึ่งนั่นเองครับ ทั้งสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อม ทั้งคู่ต้องอยู่ด้วยกันได้ และพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างสมดุล
เดี๋ยวจะควักมือตบมาทันทีนะ
เพราะมีแต่หินปูน
ระบบนิเวศเริ่มไม่สมดุลก็ตอนนี้แหละครับ
นี่อะไรฮะเนี่ย นี่ต้นอะไรนะ ต้นใบแดงๆเนี่ยฮะ ไข่น้ำไข่น้ำไข่น้ำ
เราก็จำชื่อไปเนี่ยสะบ้าไม้ไผ่เฟิร์น <laughs> เยอะจ้ะ
ความสวยงามตรงนี้นี่มันไม่ได้อยู่แค่ลำน้ำอ่ะมันอยู่ที่ หน้าผาโตรกผาที่เป็นหินชันและหินปูนซึ่ง อยู่รายรอบนะฮะ ทีลอจอทีลอจอเป็นภาษากะเหรี่ยงนะฮะทีลอแปลว่าน้ำตกนะครับแล้วก็ทีลอจอมีความหมายถึงสายฝนซึ่งหินที่เนี่ยจะเห็นว่ามีสีขาวนะฮะโดยพื้นฐานแล้วก็จะเป็นหินปูนจำนวนมากเลยแล้วก็รวมทั้งบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาเห็นเป็นหน้าผา
ค่ะ
โตรกผาที่มีเขาบอกว่ามีสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับ
เสืออยู่อุดมสมบูรณ์
มีเสืออยู่แต่ว่าเสือมาไม่เยอะเสือมาไม่เยอะ
เสียงไงจ๊ะ อ๋อเหรอมันคงไม่ลงมาตรงหน้าผาตรงนี้แน่
ฮะ ก็เป็นธรรมดาของป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
เพราะถ้ามันมามันคงกินหมอก่อนเพราะดูอร่อยเมื่อวานกุ้งยังกินหมอเลย
อุ้ย ไม่นะ เหนียวอ่ะ เหนียวแล้วก็ดำแล้วด้วย
เอา
ผู้ชมยกแรกเท่านั้นเองนี่เราสนุกสนานแล้วทนไม่ได้เลยต้องลงมาถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้
อย่าง
ยังมีต่อนี่เราเพิ่งมาจาก3 ชั่วโมงนี่เพิ่งมาได้กี่นาทีนะ
คุณหมอยืนทีรอจ่อแป๊บเดียวมีฝนสาดเริ่มเป็นหวัดไงเออฮะเริ่มเสียงอู้อี้
ลงมา สนุกสนานเลยทีเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเราสองทีมใครจะทำการบ้านเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร
ต้นไม้
ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆได้มากกว่ากันนะครับ
ลำนู้นตามไม่ทันตลอดเลย นะคะหายหลายโค้งแล้วดีนะยังส่งเสียงให้เรารู้ว่าไม่ได้แอบหนีขึ้นบกไว้ซะก่อน สู้สู้
พวกเราทีลอซูโซ่โซ่ทีลอซูโซ่โซ่โอ้โหคุณผู้ชม
ทายเองไหมนะสู้สู้มาแล้วค่ะ
ผ่านน้ำตกทีลอจอมาหลายอันนะครับได้เห็นความสวยงามของเรียกว่าน้ำตกที่นี่นะฮะสุดยอดไปเลยลำน้ำที่เราล่องแก่งอยู่ตอนนี้นะครับเป็นลำน้ำที่เป็นต้นทางของแม่น้ำแม่กลองถ้ายังจำได้นะครับทริปที่เราไปที่กาญจนบุรีก็เป็นลุ่มน้ำแม่กลองเช่นกันนะครับซึ่งบริเวณนี้เป็นต้นทางแล้วก็เป็นลำน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับที่นี่นะครับสายน้ำที่ไหลไปนี่นะครับจะไม่ได้ไปบรรจบอยู่กับสายน้ำที่ไปน้ำตกทีลอซูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราจะไปชมทีลอซูเนี่ยต้องเดินเท้าอีกสักเล็กน้อยนะฮะก่อนจะไปถึงที่นั่นเราแวะรับประทานอาหารกันกลางทางก่อนแต่ตอนนี้นะครับสองข้างทางนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศอันเงียบสงบสวยงามเสียงจะดังก็มีแต่เสียงพวกเรานี่เองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรามารื่นเริงกันนิดนะครับทีลอซู ทีลอซู หิวแล้วว่ะ ใครหิวบ้าง
คุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะจำชื่อต้นไม้ของทั้งสองทีมกันได้หรือเปล่า ดูจากสภาพแล้วท่าทางจะไม่รอดทั้งสองทีมนะครับ เอาเป็นว่าเราพักให้พวกเขาได้พักสติทบทวนสิ่งที่จำไปก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะจำกันได้หรือเปล่า ช่วงหน้าแวะข้างทางช้อปปิ้งกริ้งกันกลางป่ากันเลยจ้า น่าสนุกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกับหมอปกรณ์ออนทัวร์กันต่อนะครับ